ถ้าวันหนึ่ง คนที่นั่งอยู่บนจุดสูงสุดของเวทีการเมืองโลก มองลงมาที่ผู้นำทุกประเทศ แล้วพูดใส่หน้าตรงๆว่า พวกคุณกำลังทำให้โลกพังพินาศ คุณคิดว่าโลกควรจะหยุดฟังไหม สิ่งที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ นี่ไม่ใช่คำพูดจากนักประท้วง ไม่ใช่พาดหัวข่าวคลิกเบต แต่มันคือคำพูดจากปากของเลขาธิการใหญ่แห่งสหประชาชาติ ใช่ครับ อันโตนิโอ กูเตอร์เรส ชายผู้ยืนอยู่ท่ามกลางพายุวิกฤตโลก ตั้งแต่สงครามโรคระบาด วิกฤตผู้ลี้ภัย ไปจนถึงความอดอยาก เขาออกมาพูดในช่วงปลายวาระด้วยน้ำเสียงที่ไม่เหลือความเกรงใจใครอีกแล้ว เขาไม่ปลอบโยน เขาไม่อ้อมค้อม แต่เขากระแทกความจริงใส่หน้าเราว่า โลกกำลังล้มเหลว เพราะผู้นำโลกปฏิเสธที่จะร่วมมือกัน ลองคิดดูนะครับ ตามปกติแล้ว ภาษาทูตคือภาษาที่สวยหรู และประนีประนอมที่สุด แต่ถ้าคนระดับนี้ยอมทิ้งภาษาทูต แล้วเลือกใช้คำที่รุนแรงขนาดนี้ แปลว่า เบื้องหลังฉากหน้า มันต้องมีอะไรที่เน่าเฟะ และวิกฤต หนักหนาสาหัสกว่าที่เราเห็นในข่าวรายวันแค่ไหน วันนี้ ผมไม่ได้จะมาอ่านข่าวให้คุณฟัง แต่ผมจะพาคุณไป แกะรอยคำเตือนสุดท้ายของ UN ทีละชั้น ว่าคำว่า โลกกำลังล้มเหลว 3 ระดับที่เขาระบุไว้นั้น มันหมายถึงอะไรกันแน่ และทำไม นี่อาจเป็นสัญญาณเตือนภัยครั้งสุดท้าย ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่ยุคที่กฎหมายระหว่างประเทศ ไม่มีค่าอะไรเลย เตรียมตัวให้พร้อม เพราะความจริงข้อนี้ อาจทำให้มุมมองของคุณที่มีต่อโลกใบนี้ เปลี่ยนไปตลอดกาล ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึง ความล้มเหลว 3 ระดับที่กำลังกัดกินโลก เราต้องเข้าใจก่อนว่า น้ำหนักของคำพูดนี้มันมาจากไหน อันโตนิโอ กูเตอร์เรส ไม่ใช่แค่ชายแก่สวมสูทที่ออกมาอ่านโพยบนเวที แต่ตำแหน่งเลขาธิการสหประชาชาติ คือตำแหน่งที่ถูกเรียกว่างานที่ยากที่สุดในโลก เพราะอะไรนะหรือครับ เพราะนี่คือคนที่มีอำนาจทางศีลธรรมสูงที่สุดในโลก แต่กลับไม่มีกองกำลังทหาร หรืออำนาจสั่งการจริงๆ แม้แต่คนเดียว เขาคือคนที่ต้องรับโทรศัพท์ตอนตี 3 เมื่อสงครามปะทุ เขาคือคนที่ต้องบินไปจับมือกับเผด็จการเพื่อให้รถขนอาหารผ่านด่านไปได้ เขาเห็นความโหดร้ายของโลกในระดับที่พวกเราจินตนาการไม่ออก และโดยปกติแล้ว ผู้นำในตำแหน่งนี้มักจะระมัดระวังคำพูด พวกเขาต้องรักษาสมดุล ต้องประนีประนอมเพื่อไม่ให้มหาอำนาจฝ่ายไหนโกรธเคือง แต่สิ่งที่ทำให้สุนทรผจญครั้งนี้แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง คือช่วงเวลา นี่คือคำเตือนในช่วงปลายวาระในทางการเมือง เมื่อผู้นำเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้าย พวกเขาจะไม่มีอะไรต้องเสียอีกต่อไป ไม่ต้องหาเสียง ไม่ต้องเอาใจใคร สิ่งที่เหลืออยู่คือ ความจริง ล้วนๆ และเมื่อคนที่เห็นโลกมาทั้งชีวิต เลือกที่จะใช้โอกาสสุดท้ายนี้บอกว่า ระบบโลกกำลังพัง มันจึงไม่ใช่เรื่องเล่นๆ นักประวัติศาสตร์หลายคนเริ่มเปรียบเทียบสถานการณ์ตอนนี้กับช่วงเวลาก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 คุณจำสันนิบาตชาติ League of Nations ได้ไหมครับ องค์กรที่ตั้งขึ้นมาเพื่อหยุดสงคราม แต่สุดท้ายก็ล้มเหลวเพราะมหาอำนาจไม่ฟังเสียง ทยอยถอนตัว และต่างคนต่างทำตามอำเภอใจ จนนำไปสู่หายนะที่ฆ่าชีวิตคนนับล้าน วันนี้ กลิ่นอายแบบนั้นกำลังกลับมา กูเตอร์เรสกำลังบอกเราว่า UN ในตอนนี้กำลังเดินซ้ำรอยประวัติศาสตร์ที่น่ากลัวที่สุด เขามองเห็นรอยร้าวที่คนทั่วไปมองไม่เห็น รอยร้าวที่ไม่ได้เกิดจากภัยธรรมชาติ แต่เกิดจากอีโก้ของมนุษย์ และถ้าเราไม่หยุดฟังตอนนี้ พรุ่งนี้อาจจะสายเกินไป แล้วความล้มเหลวแรกที่เขาชี้ให้เห็น คือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด เพราะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเรื่องของชีวิตคนที่กำลังล้มตายต่อหน้าต่อตาชาวโลก ไปดูกันครับว่าความล้มเหลวด้านมนุษยธรรมที่ว่านั้นมันโหดร้ายแค่ไหน คำว่า ล้มเหลว ที่อันโตนิโอ กูเตเรส พูดถึงไม่ใช่นามธรรม แต่มันคือกลิ่นของคาวเลือด และเสียงร้องไห้ที่โลกแกล้งไม่ได้ยิน มาดูความล้มเหลวชั้นที่ 1 กันครับ ความล้มเหลวด้านมนุษยธรรม หน้าที่พื้นฐานที่สุดของระบบโลก ไม่ใช่การทำให้เศรษฐกิจโต แต่คือการรักษาชีวิตมนุษย์ แต่วันนี้เราสอบตกอย่างน่าละอาย ลองมองไปที่ฉนวนกาซา นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของคำว่า นรกบนดิน ที่มนุษย์สร้างขึ้น ไม่ว่าคุณจะสนับสนุนฝั่งไหน แต่ข้อเท็จจริงทางมนุษยธรรมนั้นปฏิเสธไม่ได้ ตัวเลขผู้เสียชีวิตพุ่งสูงจนน่าตกใจ โดยเฉพาะเด็กและผู้หญิง แต่สิ่งที่เจ็บปวดกว่ากระสุนปืน คือ ความหิวโหย กูเตอร์เรสชี้ให้เห็นความจริงที่น่าขมขื่นว่า รถบรรทุกอาหาร ยา และน้ำสะอาด จอดรออยู่หน้าด่าน ชายแดนยาวเป็นกิโลเมตร แต่ข้ามไปไม่ได้ ในขณะที่คนข้างในกำลังจะอดตาย นี่ไม่ใช่ภัยธรรมชาติ นี่ไม่ใช่เพราะโลกขาดแคลนอาหาร แต่เป็นเพราะการเมืองบล็อกเส้นเลือดใหญ่ของมนุษยธรรมเอาไว้ โลกเห็นภาพนี้ทุกวัน แต่กลับไม่มีใครมีอำนาจพอที่จะเปิดประตูบานนั้น นี่คือความล้มเหลวที่แลกมาด้วยลมหายใจ ขยับมาที่ยูเครน สงครามที่ยืดเยื้อเข้าสู่ปีที่ 3 จากวันที่ทั่วโลกเทความช่วยเหลือ วันนี้เราเริ่มเห็นสิ่งที่เรียกว่า Ukraine Fatigue หรืออาการเหนื่อยหน่ายยูเครนสหรัฐและยุโรปเริ่มถกเถียงเรื่องงบประมาณ ในขณะที่แนวหน้ากลายเป็นสงครามพร่ากำลังที่ไม่มีวันจบสิ้น คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ซึ่งควรจะเป็นกลไกหยุดสงคราม กลับกลายเป็นเวทีโต้วาทีที่เป็นอัมพาต รัสเซียใช้สิทธิ์วีโต้สหรัฐใช้สิทธิ์วีโต้ต่างฝ่ายต่างล็อกคอกันเอง ปล่อยให้ประชาชนชาวยูเครนต้องเผชิญชะตากรรมตามยถา นี่คือหลักฐานว่าระบบความมั่นคงของโลกถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องมหาอำนาจ ไม่ใช่เพื่อปกป้องสันติภาพ แต่ถ้าคุณคิดว่าสองที่นี้แย่แล้ว ที่ที่น่าเศร้าที่สุดคือ ซูดาน ในขณะที่กล้องทุกตัวจับจ้องไปที่กาซาและยูเครน ที่ซูดาน คนนับล้านกำลังหนีตาย สงครามกลางเมืองที่โหดร้ายป่าเถื่อนกำลังฉีกประเทศออกเป็นชิ้นๆ มีรายงานการสังหารหมู่ การข่มขืน และการเผาทำลายหมู่บ้าน แต่มันกลับเป็นสงครามที่ถูกลืม ทำไมโลกถึงเงียบกับซูดาน กูเตอเรสไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แต่เราทุกคนรู้คำตอบ เพราะมันไม่มีผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ใหญ่พอให้มหาอำนาจลงมาเล่นเกม หรือเปล่า หรือเพราะชีวิตของคนที่นั่น มีค่าน้อยกว่า ในสายตาของสื่อตะวันตก เมื่อคุณเอามารวมกัน กาซา ยูเครน ซูดาน มันฟ้องชัดเจนว่าวิกฤตมนุษยธรรมในศตวรรษที่ 21 ไม่ได้เกิดจากการขาดแคลนทรัพยากร โลกเรามีเงินเหลือเฟือ มีอาหารเหลือทิ้ง มีเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่สิ่งที่เราขาด คือ เจตจำนงทางการเมือง political will ผู้นำโลกเลือกที่จะมองข้ามความตาย ถ้าการเข้าไปช่วยมันไม่คุ้มทุน ทางการเมือง และนี่แหละครับ คือความหมายที่แท้จริงของคำว่า โลกกำลังล้มเหลว มันคือโลกที่เลือกปฏิบัติแม้กระทั่งกับความตาย แต่เดี๋ยวก่อน ความล้มเหลวในการช่วยชีวิตคน เป็นเพียงปลายเหตุเท่านั้น ต้นเหตุที่แท้จริงมันลึกกว่านั้น มันคือ กลไกสมองของโลกที่ตายสนิท นั่นคือความล้มเหลวทางการเมืองที่เราจะไปชำแหละกันในส่วนต่อไป ถ้าความล้มเหลวทางมนุษยธรรมคือ บาดแผลตามร่างกาย ความล้มเหลวทางการเมืองก็คือ สมองที่ตายสนิท อันโตนิโอ กูเตเรส ไม่ได้แค่บ่นว่าผู้นำทะเลาะกัน แต่เขากำลังชี้ไปที่หัวใจของปัญหา นั่นคือ คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ UN Security Council กลไกที่ถูกสร้างขึ้นมาหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เพื่อป้องกันสงครามโลกครั้งที่ 3 แต่วันนี้ กลไกนั้นกลายเป็นอัมพาตไปแล้ว ทำไม คำตอบสั้นๆ คือคำว่าเวโต หรือสิทธิยับยั้ง ลองจินตนาการดูนะครับ โลกของเรามีเกือบ 200 ประเทศ แต่ชะตากรรมของคนทั้งโลกกลับถูกกำหนดโดย 5 มหาอำนาจที่มีอภิสิทธิ์เหนือใคร สหรัฐจีน รัสเซีย อังกฤษ และฝรั่งเศส ตราบใดที่ 5 ชาตินี้เห็นไม่ตรงกัน โลกก็ขยับไปไหนไม่ได้ และสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือ ทางตันทางยุทธศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบ เมื่อรัสเซียบุกยูเครน สหรัฐประณาม แต่รัสเซียใช้สิทธิ์วีโต้เมื่อเกิดวิกฤตในกาซา โลกต้องการหยุดยิง แต่สหรัฐใช้สิทธิ์เวโทเพื่อปกป้องพันธมิตร เห็นภาพไหมครับ เวทีที่ควรจะใช้ ดับไฟ กลับกลายเป็นเวทีที่มหาอำนาจใช้ ล็อกคอ กันเอง ในขณะที่โลกภายนอกห้องประชุมกำลังลุกเป็นไฟ แต่กูเตอร์เรสเตือนว่าปัญหามันใหญ่กว่าแค่เรื่องเวโต สิ่งที่เขากังวลที่สุดคือ รอยร้าวของโลกที่กำลังขยายตัวจนยากจะประสาน โลกกำลังแตกออกเป็นสองขั้วชัดเจนอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ตั้งแต่ยุคสงครามเย็น ฝั่งหนึ่งคือ Global North นำโดยสหรัฐทา และพันธมิตรตะวันตกที่พยายามรักษาระเบียบโลกแบบเดิม อีกฝั่งคือ Global South นำโดยจีน รัสเซีย และกลุ่ม BRICS ที่กำลังมองว่ากฎกติกาปัจจุบันมันไม่แฟร์ มันถูกเขียนขึ้นโดยผู้ชนะสงครามเมื่อ 80 ปีก่อน และไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงของโลกใหม่ ประเทศกำลังพัฒนาเริ่มหมดศรัทธาในตะวันตก พวกเขาเห็น มาตรฐานสองมาตรฐาน ชัดเจน พวกเขาถามว่าทำไมสงครามในยุโรปถึงสำคัญกว่าสงครามในแอฟริกา ทำไมกฎหมายระหว่างประเทศถึงบังคับใช้กับศัตรูของอเมริกา แต่ไม่บังคับใช้กับเพื่อนของอเมริกา ความไม่ไว้วางใจนี้แหละครับ คือยาพิษที่ร้ายแรงที่สุด เมื่อความเชื่อมั่นพังทลาย ความร่วมมือก็เกิดขึ้นไม่ได้ การแก้ปัญหาโลกร้อน การรับมือโรคระบาดใหม่ การควบคุม AI ลืมไปได้เลย เพราะไม่มีใครไว้ใจใครอีกแล้ว กูเตอร์เรสใช้ประโยคที่น่ากลัวมากประโยคหนึ่ง เขาบอกว่า เรากำลังอยู่ในโลกที่หลายขั้วอำนาจ multipolar world แต่กลับไร้ซึ่งกลไกพหุภาคี multilateral institutions ที่ควบคุมมันได้ แปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ เรากำลังอยู่ในยุค ป่าเถื่อน ยุคใหม่ ยุคที่มีมาเฟียหลายก๊ก แต่ไม่มีตำรวจ และไม่มีกฎหมาย ต่างคนต่างถือปืน ต่างคนต่างสร้างกฎของตัวเอง และเมื่อไหร่ก็ตามที่ผลประโยชน์ขัดกัน สงครามก็พร้อมจะปะทุขึ้นโดยไม่มีใครห้ามใครได้ นี่คือสถานะปัจจุบันของการเมืองโลกครับ ไม่ใช่แค่ตึงเครียด แต่คือไร้การควบคุม และเมื่อสมองของโลกสั่งการไม่ได้ ร่างกายส่วนที่เหลือก็กำลังจะเน่าเฟะ ซึ่งนำเราไปสู่ความล้มเหลวสุดท้าย ที่ลึกซึ้งและน่ากลัวที่สุด นั่นคือความล้มเหลวทางศีลธรรม และแล้วเราก็เดินทางมาถึงชั้นที่ลึกที่สุด ชั้นที่อันตรายที่สุด ความล้มเหลวทางศีลธรรม ถ้าความล้มเหลวทางการเมืองคือสมองที่ตาย ความล้มเหลวทางศีลธรรมก็คือ หัวใจที่หยุดเต้น สิ่งที่อันโตนิโอ กูเตอร์เรสพยายามจะสื่อสาร และเป็นสิ่งที่พวกเราหลายคนอาจจะไม่อยากยอมรับ คือความจริงที่ว่า ทุกวันนี้โลกกำลังตีราคาชีวิตมนุษย์ไม่เท่ากัน ลองถามใจตัวเองดูนะครับ เวลาเกิดเหตุการณ์ก่อการร้ายในเมืองหลวงของยุโรป หรือตึกระฟ้าในโลกตะวันตกถล่มลงมา โลกทั้งใบหยุดหมุน สื่อทุกสำนักรายงานสดตลอด 24 ชั่วโมงตึกสูงทั่วโลก เปิดไฟเป็นสีธงชาติ #PrayFor ขึ้นอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ เราทุกคนรู้สึกเจ็บปวด เราทุกคนรู้สึกสูญเสีย แต่ในขณะเดียวกัน เมื่อระเบิดลูกเดียวกัน ลงกลางตลาดในตะวันออกกลาง หรือความอดอยากฆ่าชีวิตเด็กนับหมื่นในแอฟริกา ปฏิกิริยาของโลกกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มันกลายเป็นแค่ข่าวแทรกสั้นๆ หรือแย่กว่านั้น มันกลายเป็นสิ่งที่โลกมองว่าเป็นเรื่องปกติของแถวนั้นอยู่แล้ว นี่แหละครับคือ มาตรฐาน 2 มาตรฐาน Double Standard ที่กูเตอร์เรสชี้หน้าด่ากราดกลางที่ประชุม UN เขากำลังบอกว่า กฎหมายระหว่างประเทศ และหลักสิทธิมนุษยชนกำลังถูกใช้เป็นแค่ เครื่องมือทางการเมือง ถ้าคุณเป็นพันธมิตรของมหาอำนาจ ชีวิตของคุณจะมีค่าดั่งทองคำ แต่ถ้าคุณอยู่ผิดฝั่ง หรืออยู่ในประเทศที่ไม่มีผลประโยชน์ ชีวิตของคุณก็แทบจะไร้ค่า สิ่งที่น่ากลัวกว่าผู้นำที่โหดร้าย คือความด้านชาของสังคมโลก เราอยู่ในยุคที่ความตายกลายเป็นคอนเทนต์ เราเลื่อนฟีดผ่านภาพซากปรักหักพัง ผ่านภาพเด็กที่ร้องไห้หาพ่อแม่ เหมือนกับที่เราเลื่อนผ่านคลิปแมวน่ารัก หรือโฆษณารองเท้า เราเริ่มชินชากับความเจ็บปวดของคนอื่น จนเราลืมไปแล้วว่า นั่นคือมนุษย์ที่มีลมหายใจเหมือนกับเรา กูเตอร์เรสเตือนว่า นี่คือสัญญาณของการล่มสลายทางอารยธรรม เมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษยธรรมแพ้การเมือง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มหาข้ออ้างให้กับการฆ่าฟัน เมื่อนั้นเรากำลังถอยหลังกลับไปสู่ยุคป่าเถื่อน และคำเตือนสุดท้ายในส่วนนี้ที่ผมอยากให้ทุกคนคิดตามคือ ถ้าวันนี้เรายอมรับโลกที่เลือกปฏิบัติแบบนี้ได้ ถ้าเรายอมรับว่าใครรอดก็รอดไป วันหนึ่งข้างหน้า หากภัยพิบัติ หรือสงคราม มาเคาะประตูหน้าบ้านเราบ้าง คุณคิดว่าโลกจะหันมามองเราไหม หรือเราก็จะกลายเป็นแค่ สถิติ อีกหนึ่งบรรทัด ที่โลกเลื่อนผ่านไปอย่างไม่แยแส ความล้มเหลวทางศีลธรรม จึงไม่ใช่เรื่องของคนไกลตัว แต่มันคือการทำลายหลักประกันความปลอดภัยของมนุษยชาติทุกคน รวมทั้งคุณและผมด้วย ฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะคิดว่า เข้าใจนะว่าโลกแย่ แต่ฉันเป็นแค่คนตัวเล็กๆ ในประเทศไทย เรื่องพวกนี้มันไกลตัวเกินไปหรือเปล่า ผมอยากจะบอกคุณตรงๆว่า ความคิดนั้นอันตรายยิ่งกว่าสงครามครับ เพราะในโลกที่เชื่อมต่อกันหมดแบบนี้ วิกฤตที่นิวยอร์กหรือระเบิดที่ตะวันออกกลาง มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น แต่มันเดินทางมาถึง กระเป๋าตังค์ของคุณเร็วกว่าที่คุณคิด เมื่อโลกแบ่งเป็นสองขั้ว ประเทศไทยที่เป็นประเทศเล็กๆ และพึ่งพาการส่งออก จะถูกบีบให้เลือกข้าง ยากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อสงครามไม่จบ ราคาน้ำมันและค่าขนส่งจะพุ่งสูงขึ้น ข้าวมันไก่จานนั้นของคุณแพงขึ้น ส่วนหนึ่งก็เพราะความล้มเหลวที่อูนอาพูดถึงนี่แหละครับ และความไม่มั่นคงทางรัฐศาสตร์ แปลว่านักลงทุนจะระวังตัว เงินทุนจะไหลออก และเศรษฐกิจของเราก็จะฟื้นตัวยากขึ้น กูเตอร์เรสไม่ได้เตือนแค่ผู้นำโลก แต่เขากำลังเตือนพวกเราทุกคนว่า ยุคแห่งความสงบสุขราคาถูก ได้จบลงแล้ว คำถามคือ เราจะทำอย่างไรต่อไป เราคงไปสั่งให้รัสเซียหยุดยิงไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ อย่าเพิกเฉย อย่าปล่อยให้ตัวเองชินชากับความรุนแรง จงติดตามข่าวสารอย่างมีสติ รู้ทันโลก เพื่อเตรียมรับมือกับความผันผวนทางเศรษฐกิจที่จะตามมา และที่สำคัญที่สุด จงส่งเสียง เพราะถ้าเราเงียบ ถ้าเรายอมรับว่าโลกมันก็เฮงซวยแบบนี้แหละ เราก็กำลังอนุญาตให้ความล้มเหลวนี้ กลายเป็นความปกติใหม่ New Normal ของลูกหลานเรา คำเตือนของสหประชาชาติในครั้งนี้ อาจเป็นเสียงระฆังครั้งสุดท้าย ก่อนที่พายุใหญ่จะมา อยู่ที่ว่าเราจะตื่นขึ้นมาซ่อมบ้าน หรือจะนอนรอให้พายุพัดทุกอย่างพังไปต่อหน้าต่อตา ถ้าคุณไม่อยากพลาดการวิเคราะห์เจาะลึกที่กล้าพูดความจริง แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ และผมอยากรู้ความเห็นของคุณจริงๆ คุณคิดว่าโลกของเรามาถึงจุดจบแล้ว หรือยังมีทางรอด พิมพ์บอกผมในคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างสุภาพครับ สำหรับวันนี้ ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ